มหิทาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เออให้นานรอนานนิดนึงเนาะเป็นยังไงปัญหาเรา
ครับ ก็คือผมเรียนถามปัญหาอยู่เรื่องที่ดินทั้งสองเรื่องครับ ครับเรื่องแรกก็เกี่ยวกับคุณพ่อท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
อืมครับ
แต่ยังไม่ได้โอนที่ดินให้เป็นของลูก
อืม
ทั้งสามคนนะฮะ แต
มีลูกกี่ค่น
แต่สามคนครับ
แม่ยังอยู่ไหม
แล้วได้
คุณแม่ยังอยู่ไหมครับ
แม่ยังอยู่ครับ คุณแม่ยังอยู่ครับ
คุณแม่ยังอยู่นะเออ
ครับ แต่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วประมาณเจ็ดปี
อ่า
ครับที่แต่ทีนี้ มีปัญหาที่ว่า ไม่ใช่ปัญหานะครับ คือผมได้ แลกที่ดินเพื่อที่จะ แลกที่ดินข้างๆกับที่นาที่นาข้างๆอ่ะแปลงข้างๆนะฮะของคนอื่นเพื่อที่จะทำทางเข้าไป สู่ที่ทำกินที่นานะครับ
อืม
ทีนี้ผมอยากทราบว่า เราจะไป ไปแบ่งไปแบ่งให้เขาแบ่งให้เขาเลยหรือเนี่ยเพื่อที่แลกกันเนี่ยจะทำยังไงฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณเอาที่ที่มันเป็นมรดกเนี่ยไปแลกกันมาแล้วใช่ไหม
ครับแลกกันมาแล้วครับ
อ่าแต่ยังไม่ได้รับโอนมรดกทีนี้จะไปทำจะไปทำการโอนให้เขาได้ไหมล่ะในเมื่อมรดกยังไม่รับมาเดี๋ยวดูขั้นตอนเรื่องมรดกก่อนนะก่อน
ครับครับยังครับ ครับ
ครับ
จะไปโอนให้เขานะอ้าวเชิญฮะ
ครับผม
ครับเอาปัญหาแรกก่อนนะครับ
<laughs> ครับ
ปัญหาแรกก็เกี่ยวกับเรื่องว่าคุณพ่อเนี่ยนะก็เป็นเจ้าของโฉนดเป็นเจ้าของ
ครับ
อ่า
ที่ดิน
ครับ
เสียชีวิตแล้วไปตั้งเจ็ดปีนะ
ครับ
อืม
ครับเราก็ต้องทำ ชื่อคุณพ่อเนี่ยให้เป็น ของลูกและก็ของแม่เสียก่อนนะครับก็คือ
ครับ
ครับผม
เราต้องไปร้องจัดการมรดกนะครับ ถ้าเกิดเราไปที่ที่ดินไปเปลี่ยนได้เลยก็ไปเปลี่ยนซะนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือลูกสามคนแม่หนึ่งคนเป็นสี่คน
ครับ
พากันไปที่สำนักงานที่ดินถ้าเขาทำให้นะครับเอาใบมรณบัตรคุณพ่อไปด้วยนะครับบอกว่าคุณพ่อเสียนะครับมีโฉนดแปลงนี้เป็นชื่อคุณพ่อแล้วเราก็ต้องการอยากจะใส่ชื่อคุณคุณลูกไว้สามคนและคุณแม่ด้วยนะครับและสาม
ครับ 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 ครับ
เมื่อเขาทำให้ได้นะครับเราก็ทำ แต่ถ้าทางที่ดินบอกว่าต้องไปร้องจากการมรดกก่อนนะครับเราก็ตกลงกันนะครับระหว่างแม่และก็ลูกสามคนนี้แหละนะครับใครจะเป็นผู้จัดการมรดกของคุณพ่อดีนะครับ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นได้อยู่แล้วนะครับเพราะคุณพ่อคุณแม่เราเกิดจากคุณพ่อคุณแม่ถ้าจดทะเบียนสมรสนะครับก็จะเป็นลูกโดยชอบตามกฎหมายนะครับคุณแม่ก็จะเป็นคุณแม่ที่มีสิทธิ์รับมรดกของคุณพ่อด้วยนะครับและในส่วนถ้าตรงนี้นะครับเมื่อเราตกลงก็ได้ก็ไปยื่นจัดการมรดกให้เสร็จเรียบร้อยเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วศาลมีคำสั่งนะครับเราก็ใช้คำสั่งนั้นแหละครับทีนี้เป็นข้อที่เราจะทำได้ก็คือใส่ชื่อไปทั้งหมดหรือเราจะแบ่งกันยังไงเรามาตกลงกันนะครับให้มันให้มันลงตัวทั้งหมดทั้งหมดสามคนนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
เสร็จแล้วตรงนี้เมื่อหมดขั้นตอนนี้นะครับที่ดินนี้นะครับทีนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่อง
ครับ
ทางเข้านา
อืม
ทางเข้านาเนี่ยนะครับที่นาเราไม่มีแต่ว่ามีคนรับเสนอว่าเอ้ามาแลกที่ดินกับฉันนะครับฉันก็ยินดีก็คือสามคนนี้แหละเป็นผู้มีอำนาจ
ครับครับ ครับ
นะครับเพราะกรรมสิทธิ์มันจะเป็นของทั้งสามคนนะครับเอ้าเราตกลงกันเพราะที่ดินเราต่อไปยังไงก็ต้องอ่าต้องมีทางออกทางเข้ากันนะเพราะทางเราอยู่ตรงนู้น
อืม
นะครับเพราะเมื่อมีคนมาแลกอย่างนี้นะครับก็ทำเป็นนิติกรรมกันขึ้นมาก็ได้ตกลงกันว่าเออตกลงคุณจะให้ที่ในเรื่องทำทางฉันกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ฉันจะให้ที่คุณเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ในส่วนที่ของฉันมีการตกลงทำนิติกรรมกันขึ้นมาเสร็จแล้วก็แลกกันก็เอาไปจดทะเบียนกันทั้งสองฝ่ายเราก็จดให้เขาเขาก็จดให้เรานะครับ
ครับ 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 ครับ
ทางฝ่ายเราเนี่ยการที่คนที่จะไปจดเนี่ยก็ต้องตกลงกันนะกับทายาทเพราะเราเป็นผู้จัดการมรดกคุณพ่อคุณพ่อแล้วก็ตกลงกันว่าที่ส่วนหนึ่งจะต้อง
ครับ
ไปจัดการ โอนให้กับคนนี้ในเรื่องของค่าตอบแทนที่เขาให้ทางเราใช้นะครับและเราก็จะได้ซึ่งที่มาเพื่อที่จะเป็นที่เข้าออกตรงนี้ก็เป็นร่วมกันทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็น
ครับ
ข้อตกลงที่ผูกมัด นะครับสามารถใช้ประโยชน์ กับที่ของเราทั้งสามคนได้กับคุณแม่ด้วยสี่คนได้นะครับตรงนี้ก็ทำให้ชัดเจนนะครับทำเป็นลายลักษณ์อักษรเลยแล้วก็ไปไปจดทะเบียนกันที่ที่ดินได้เลยนะครับแต่ต้องตามที่ขั้นตอนที่ว่านะครับต้องร้องจากการมรดกคุณพ่อเสียก่อนนะครับถ้ามีเหตุขัดข้องนะครับอย่างนี้ถ้ามีการทำนิติกรรมบุคคลภายนอกด้วยนะครับต้องผ่านขบวนการตรงนั้นมาก่อนให้มันเสร็จนะครับเรื่องการโอนจากชื่อคุณพ่อมาเป็นชื่อ
ครับ ครับ
ทายาทให้ได้ก่อนนะครับ
คุณแม่กับน้องอีกสองคน
ครับ
เขาไม่ได้คัดค้านใช่ไหมตอนที่คุณเอาที่ไปแลกเขามา
ไม่ไม่ได้คัดค้านครับไม่ได้คัดค้านคือปรึกษาหารือกันเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ่า อ่าเอออ่ะดีเพราะ
ครับดีครับ
แล้วแล้วพร้อม
ฉะนั้น อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอืม
พร้อมที่จะแบ่ง
อืม
คือคือพร้อมที่จะแบ่งเป็นชื่อของทั้งสี่คน
อืม
แล้วถ้าถ้าถ้าไปดำเนินการที่ดินเสร็จแล้ว คือคือแบ่งเป็นสี่คนแล้ว เราจะทำการให้ให้เจ้าหน้าที่ที่ดินมาออกรังวัด
อืม
แบ่งแยกได้ได้ไหมครับ
อ่ะเชิญนะ
ครับการรังวัดแบ่งแยกเนี่ยนะครับทำในวันที่จะไปโอนใส่ชื่อก็ได้ครับเช่นว่า
อืม
ให้แม่เท่านี้ให้ลูกเท่านี้คนที่
อ๋อครับ
อืม
สองที่สามเท่านี้ เขียนไปแล้วก็ให้ทำแบ่งแยกเลยก็ได้จะได้เป็นเป็นแปลงๆไปเลยก็ได้ครับเขา
ครับ
อ่า
ทำให้ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ครับ
วันเดียวจบ
ครับผมครับ
ครับวันเดียวจบครับ
เออ
ครับ
เออ
ครับ